คุณผู้ชมคะชวเลขกับการจดบันทึกการประชุมสภาเกิดขึ้นมาพร้อมกันตั้งแต่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ จนถึงขณะนี้ก็เป็นเวลากว่า แปดสิบ ปีแล้วนะคะ ที่การประชุมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในรัฐสภา ยังคงให้เจ้าหน้าที่ชวเลขเป็นผู้จดบันทึกการประชุม วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดการปฏิบัติหน้าที่จริงๆของเจ้าหน้าที่ชวเลขค่ะ ห้องนี้กำลังมีการประชุมของคณะกรรมาธิการการต่างประเทศสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เดี๋ยวตามเข้าไปดูในห้องประชุมกรรมาธิการกันค่ะ เจ้าพนักงานชวเลขมักจะนั่งอยู่บริเวณด้านหลังห้องประชุม โดยในการจดชวเลขทุกครั้งจะมีเจ้าพนักงานชวเลขมากกว่าหนึ่งคน เพราะต้องคอยสลับกันจดบันทึกการประชุมอย่างต่อเนื่องไม่ให้ตกหล่นในประเด็นสำคัญ นางมยุรีสุทธิวงศ์เจ้าพนักงานชวเลขชำนาญงาน และนางสาววิภารินีณตะกั่วทุ่ง เจ้าพนักงานชวเลขปฏิบัติงาน สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา คือผู้ที่มาทำหน้าที่จดบันทึกการประชุมในครั้งนี้ ได้เล่าว่าการเขียนชวเลข เป็นการจดบันทึกทุกสิ่งที่ได้ยินลงในกระดาษ ก่อนนำไปถอดเป็นข้อความแล้วส่งกลับมาให้คณะกรรมาธิการ ในรูปแบบของบันทึกการประชุม เจ้าพนักงานชวเลขจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญที่ต้องใช้ร่วมกับการจดชวเลข คือเครื่องบันทึกเสียงและนาฬิกา เนื่องจากการประชุมในบางครั้งอาจได้ยินเสียงผู้พูดไม่ชัดเจน การบันทึกเสียงไว้จะช่วยให้นำกลับมาฟังซ้ำ และถอดข้อความได้สมบูรณ์มากขึ้น ส่วนนาฬิกามีไว้จับเวลาเพื่อจะได้ทราบเวลาที่ต้องสลับสับเปลี่ยนการจดบันทึกการประชุม
แล้วก็จะมีเครื่องบันทึกบันทึกเสียงเป็น เอ็ม พี สาม เงี้ยค่ะ แล้วก็มีสมุด ดินสอยางลบ นาฬิกาที่ใช้
จับเวลา
กำหนด
อ๋อต้องจับเวลาด้วยเหรอคะ
กำหนด คือไม่ใช่จับเวลาค่ะ
ใช่
หมายถึงว่า
อ่า
คนหนึ่งเขาจะจดคนละครึ่งชั่วโมงจะสลับกัน
สลับกันจดนะคะคือห้องประชุมห้องหนึ่งเราจะมีเจ้าหน้าที่สองคนเพื่อที่จะสลับกันจดคนละครึ่งชั่วโมง
ค่ะ สองคน
นางมายุรีให้ข้อมูลว่าการเขียนชวเลขแบบปิทแมนจำเป็นต้องใช้กระดาษจดที่มีเส้นบรรทัด เพราะลักษณะการเขียนมีทั้งเหนือเส้น ติดเส้น ใต้เส้น และไม่สามารถใช้ปากกาในการเขียนได้ ชวเลขแบบปิทแมนจึงต้องใช้ดินสอเขียนเท่านั้น เนื่องจากลายเส้นต้องมีการเน้นเส้นหนักเส้นเบา ความขยันหมั่นฝึกซ้อมเป็นสิ่งสำคัญของการเป็นนักชวเลข เพราะจะทำให้เกิดความคล่องแคล่วในการจดบันทึก โดยผู้เริ่มต้นควรต้องศึกษาและจดจำรูปแบบของลายเส้น ที่ใช้แทนตัวอักษร สระ วรรณยุกต์ต่างๆ ก่อนลองฝึกผสมคำ รวมถึงการจดจำคำย่อที่สำคัญต่างๆ
เราจะเรียนรู้ก่อนว่าตัวย่อของสมมุติเรามีกอไก่ขอไข่เงี้ยมันก็จะแทนด้วย ลักษณะการลากเส้นอ่ะว่าอย่างนี้พอเพิ่มระดับขึ้นมาก็จะเป็นท่องคำย่อค่ะ ว่าอย่างกระทรวงอ่ะกสนะรู้กันว่าเป็นกระทรวง คือเหมือนเราต้องใช้คำย่อเยอะหน่อยอะค่ะเพื่อลดลดเวลาในการเขียนนะคะเพื่อให้มันเร็วขึ้นมันก็เหมือนมา เรื่อยๆค่ะขึ้นระดับมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนหลังก็จะเป็นเหมือนพัฒนาความเร็วขึ้นนะคะ
ความยากของการเขียนชวเลขอยู่ที่สำเนียงและภาษาของผู้พูด เช่น หากการประชุมนั้นผู้เข้าประชุมใช้ภาษาถิ่นในการสื่อสารหรือชี้แจงกับกรรมาธิการ เจ้าพนักงานชวเลขอาจฟังและเขียนออกมาได้ยากกว่าภาษากลาง หรือการประชุมที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศหรือคำศัพท์เทคนิคเฉพาะ จะมีความยากเช่นเดียวกัน เนื่องจากไม่คุ้นเคยในภาษาและคำศัพท์ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสมมติคำขึ้นมา เดี๋ยวดูซิว่าการเขียนชวเลขแบบเกรกจะเป็นยังไงสมมติว่าท่านประธานพูดคำว่าการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เนี่ยค่ะ แล้วอันนี้
มันสั้นแค่นี้เหรอคะหนูพูดตั้งยาว
ใช่ การประชุมสภา
<laughs> นิติบัญญัติแห่งชาติ
ใช่ อันนี้ใช่
อืม สั้นๆ การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ดูสิแล้วเราจะอ่านออกไหมเนี่ย <laughs> มันเป็นภาษาพิเศษจริงๆนะคะ คราวนี้เรามาดูการตัวอย่างการเขียนชวเลขแบบปิตแมนนะคะ สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ เราจะเขียนยังไงคะ อืม ทั้งหมดนี้ก็คือภาพการปฏิบัติงานจริงๆในห้องประชุมคณะกรรมาธิการ ซึ่งในปัจจุบันนี้การจดชวเลขยังมีใช้อยู่เพียงหน่วยงานเดียวคือที่รัฐสภาค่ะ
ถ้าหน่วยงานราชการหน่วยอื่นนะครับ ถ้ามีความสนใจ เอ่ออยากจะ ศึกษาแล้วก็ เอ่อ ให้ความสำคัญกับกับชวเลขนะครับ หมายถึงว่าถ้าคิดว่าจะเอาวิชาชวเลข ไปใช้ในหน่วยงานของท่าน เพื่อให้เกิดความรู้ความสามารถ บ้างก็ก็ลอง ลองติดต่อผ่านมาที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะแล้วเรายินดีที่จะ ไป ไปฝึกอบรมให้ท่านนะครับ
จุฬารัตน์ พันทศรี ถ่ายภาพ สุดารัตน์ สร้างถิ่น รายงาน